คำว่านยะเหตุก็คือเราตัดสินนะ เราตัดสินว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเราตัดสินต้องเป็นอย่างนี้ งงครับ เราตัดสินเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินเนี่ยเราเห็นใครเราตัดสินแล้วเป็นผู้พิพากษาเลย คนเราเนี่ยไม่ได้เรียนเป็นอัยการไม่ได้เรียนเป็นผู้พิพากษาไม่ได้เรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิต ไม่ได้จบเนติบัณฑิตแต่เราชอบเป็นผู้พิพากษา เราชอบเป็นผู้พิพากษาครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรที่เราผู้เราพิพากษาแล้ว อะไรที่เราตัดสินแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ปักใจเชื่อลงไปเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราคิดว่ามันถูกแล้ว แต่มันไม่ถูกอย่างที่เราคิดครับ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าพระองค์ทรงตรัสว่ามานยะเอตุอย่าเพิ่งปลงใจเชื่ออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราตัดสิน ที่เราคิด ว่าเราตัดสินถูกต้องแล้ว หรือว่าคนอื่นก็ตัดสินถูกต้องแล้ว แม้แต่ศาลยุติธรรมเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินว่ายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์บอกว่า ไม่ยกฟ้อง มีความผิด ศาลฎีกาบอกว่ายกฟ้อง สามศาลนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไม่เหมือนกัน